ดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจแอดมินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะแอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลไทยนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สี่ มี สอง มี ศูนย์ นะคะแล้วก็มี เก้า เนาะแล้วก็มี ห้า นะคะ สำหรับเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ ห้า นะคะเด่น ห้า กับเด่น เจ็ด นะคะ เจ็ดห้า ตามได้นะคะ เจ็ดห้า เนาะ สำหรับเด่น ห้า นะคะก็จะมี มี ห้า สอง นะคะ ห้า เจ็ด โอ้ย ห้า เจ็ด แอดมินเอาแล้วนะคะ เอา ห้า แปด แล้วกันนะคะ ห้า แปด เนาะ แล้วก็จะเป็น ห้า เก้า นะคะ สำหรับเด่น เจ็ด นะคะก็จะเป็น เจ็ด ศูนย์ นะคะ เจ็ด หก เจ็ด แปด นะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง นะคะ หก สอง สี่ ศูนย์ นะคะ แปลงล่างด้วยนะคะ ห้า หก นะคะ เจ็ด เก้า ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น สอง ห้า ห้า เก้า นะคะ เจ็ด ศูนย์ นะคะ หนึ่ง สอง แล้วก็จะเป็น สี่ ศูนย์ นะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะกดติดตามกดกระดิ่งนะคะฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า